สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 10 มกราคม ปี 67 นะครับ วันนี้ก็วันพุธนะครับเนาะ เช้าวันพุธ ก็วันนี้จะวางแนวทางลาวพัฒนานะครับ FC ที่เป็นคอตำลาวนะครับเนาะ วันนี้วันพุธนะครับเนาะ มีทั้งลาว <coughs> แล้วก็ฮานอยนะครับเนาะ ก็ถ้ามีเวลาก็ต่อจากลาวพัฒนาก็จะเป็นฮานอยนะครับ ถ้ามีเวลานะครับเนาะ ลาวพัฒนาวันนี้ ก็ย้ำให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็เป็นอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวที่ป้อมพระจุลเหมือนเดิม ชมธรรมชาติสวยๆ บ้านเรานะครับเนาะ นั่งริมทะเลนะครับเนาะ ริมเจ้าพระยา ลมพัดเย็นๆ น้ำขึ้นนะครับ ช่วงนี้น้ำขึ้น ถ้าหน้าหนาว แถวเจ้าพระยาจะน้ำขึ้นนะครับเนาะ ขึ้นๆ ลงๆ แต่จะขึ้นเยอะกว่านะครับ ก็สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ อยู่บ้านก็เซ็งนะครับเนาะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศ สูดอากาศบริสุทธิ์นอกบ้านนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกาย วิ่งเล่นออกกำลังกายตามประสานะครับเนาะ ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับ ก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม <coughs> ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ สำหรับคอลาวพัฒนา ถ้ามีเวลาก็ตามด้วยที่ฮานอยเหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่เคยกล่าวไว้นะครับเนาะ ถ้ามีเวลา วันนี้จัดลาวพัฒนาไปก่อนนะครับ ก็เงินดูผลลาวพัฒนาเมื่อวานนะครับเนาะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ แน่นอนมากเลยนะครับเนาะ เลข 6 ตัวนะครับ 994475 994475 เลข 6 ตัวนะครับ แน่นอนมาก 2 ตัวล่างก็ 44 นะครับ 2 ตัวบนก็ 75 75 ก็เป็นตัวเดิมงวดของวันศุกร์ที่แล้วนะครับเนาะ ที่เราได้ไป 7557 ออกล่างนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา 7557 วันจันทร์มาเมื่อออกบนนะครับเนาะ นี่คือลาวพัฒนานะครับ พี่เขาจะมาในแนวนี้อยู่เรื่อยนะครับ 44 ล่าง 75 บน แนวทางของเราก็ไม่มีนะครับเนาะ ไม่มี 45 ไม่มี 44 ไม่มี 75 ก็ไม่มีนะครับ เราไป 79 70 ไปโน่นนะครับเนาะ ไม่มี เราเด่น 9 เด่น 0 นะครับเนาะ ก็ไม่เข้านะครับเนาะ ตัวเด่นตัวอะไรก็ไม่เข้า ก็วันนี้ลุ้นกันอีกนะครับ วันนี้ลุ้นกันอีกเหมือนเดิม สำหรับคอลาวพัฒนาวันที่ 10 นะครับเนาะ วันพุธ ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับ ใครสะดวกจด ใครสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ก็วันนี้ลาวพัฒนานี้เด่น 0 เด่น 9 นะครับ เด่น 0 เด่น 9 จับคู่นะครับเนาะ ก็ 03 04 06 07 93 94 95 96 นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ ลาวพัฒนา เด่น 0 เด่น 9 จับคู่ 03 04 06 07 93 94 95 96 นะครับเนาะ 8 คู่ 8 คู่นี้ก็ให้เน้นไปที่ 93 94 04 นะครับ 93 94 04 3 คู่นะครับเนาะ ชอบที่สุดเลยวันนี้ ดูที่วันนี้พี่เขาจะเป็นยังไง เจ้าตัวเดิมออกอีกไหม จะเบิ้ลอีกไหม ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ หวังว่าให้จับทางได้นะครับ วันนี้ลาวพัฒนา ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัว มีให้ลุ้น 4 ชุด ก็มี 193 194 804 803 นะครับ 193 194 804 803 4 ชุด ก็ให้เน้นไปที่ 193 นะครับ แล้วก็ 194 แล้วก็ 803 ตามลำดับนะครับ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้ ก็ครบถ้วนนะครับเนาะ ทั้งชุด 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวนะครับ ลาวพัฒนารอบ 2 ทุ่มนะครับเนาะ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 15 ประมาณนี้นะครับ คือ 2 ทุ่มครึ่งรู้เรื่องนะครับเนาะ ก็ลาวพัฒนาก็มีหลายอย่าง ลาวมีหลายอย่างนะครับเนาะ ลาวโน่นลาวนี่นะครับ 6 7 8 ลาวนะครับเนาะ ฮานอยก็ไม่ต่างกันนะครับ 6 7 8 ฮานอยเหมือนกันนะครับเนาะ แต่เราเนี่ยลาวพัฒนาแล้วก็เน้นไปที่ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 15 นะครับเนาะ โดยประมาณ คือ 2 ทุ่มครึ่งรู้เรื่องประมาณนี้นะครับเนาะ เผื่อบางคนเข้าใหม่เข้ามาถามว่าแนวทางรอบไหนประมาณนี้ คนเก่าน่าจะรู้ดีนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับเนาะ สำหรับแนวทางไอ้ลาวพัฒนาวันนี้นะครับเนาะ ใครงบน้อยนะครับ ก็ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเนาะ เผื่อมันโปะเชะให้นะครับเนาะ เผื่อฟลุกเข้าให้ คือ 93 94 แล้วก็ 04 นะครับ 93 94 04 ชอบที่สุดในวันนี้นะครับเนาะ หรือถ้าใครไม่ชอบผมจับคู่ให้ เลขเด่นเดินดีก็จับคู่เองได้เลยนะครับเนาะ ผมนี้ผมเด่น 0 เด่น 9 ใครว่าแอดจับคู่ไม่ค่อยแม่นเลย เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง แต่ตัวเด่นเข้าบ่อย ก็จับคู่เองได้เลยครับเนาะ ผมจับคู่ให้ ผมเด่นให้มี 0 กับ 9 ที่ผมจับคู่ให้ ถ้าไม่ชอบก็ไปจับตัวอื่นนะครับเนาะ <coughs> 0 จับให้สี่คู่นะครับเนาะ ถ้า 0 มา <coughs> ถ้า 9 มาก็จับให้สี่คู่นะครับเนาะ ถ้านอกเหนือจากนั้น ถ้าใครชอบก็ไปจัดเองได้เลยนะครับเนาะ จับให้ 93 94 95 96 ใครบอกเลขเด่นเดินดี จัด 92 91 90 ดีกว่า 97 98 ดีกว่าก็จัดเลยครับเนาะ เอาที่สะดวก ครบถ้วนครับเนาะ ครบถ้วน ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ ส่วนสำหรับคอฮานอย จะมีเวลาลงให้นะครับ ฮานอย แล้วก็ถ้าใครชอบในทางเซียนทวีก็เบอร์ที่ลงให้ประจำนะครับเนาะ ก็จัดไปเลยนะครับเนาะ เบอร์ไลน์ของเซียนทวีนะครับ เบอร์ไลน์สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะ จัดได้เลย ถ้าใครบอกพักนี้แอดไม่ค่อยแม่นเลย เอาของเซียนทวีดีกว่าก็จัดเลยนะครับ จัดเลย เบอร์ไลน์เซียนทวี ทวนให้นะครับ เบอร์ไลน์เซียนทวี 092 523 8576 นะครับ 092 523 8576 เบอร์ไลน์เซียนทวีนะครับ ส่วนไอดีไลน์ก็ทวีนะครับ TAVEE 788739 TAVEE 788739 จัดเลยนะครับเนาะ จัดไปเลย แนวทางเซียนทวี แนวทางที่ดีแม่นๆ นะครับ เซียนทวีมีให้ทุกวันนะครับเนาะ ขอส่วนตัวได้เลยนะครับ ใครชอบแนวทางของเซียนทวี ถ้าวันไหนแนวทางบ่าวสารคามไม่เข้านะครับ พักไว้ก่อนก็จัดไปเลย ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ ทุกคนเฮงๆ รวยๆ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ